บอกกันทำไมว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอเท่าไร บอกกันทำไมให้รู้ว่าดีแค่ไหนก็ไม่ได้หัวใจ บอกกันทำไมว่าใครได้คู่กับฉันจะโชคดีแค่ไหน ก็ใจฉันมีแค่เธอแล้วเธอไม่อยากเป็นคนโชคดีคนนั้นหรือไง สวัสดีค่ะพวกเรา Serious Bacon จาก Box Music ค่ะเค้กนะคะ
สวัสดีครับพวกเรา Serious Bacon จาก Box Music ครับ เมืองครับผม
ไม่
ไม่มี
<laughs> บอกตรงๆว่าไม่มีค่ะ จริงๆ signature ของเรา จริงๆ มันอาจจะเป็นภาพจำอะค่ะ ที่แบบว่าคือเค้กอยู่กับเมืองสองคน จะเป็นภาพจำผู้หญิงหน้าม้าคนหนึ่งกับกับผู้ชายมึนๆ <laughs> เป็นไงคำจำกัดความที่ฉันคิดให้
อืม
<laughs> ถ้าไม่ได้เป็นนักร้อง ตอนแรกอยากเคยอยากเป็นผู้กำกับหนัง แล้วก็เลยเรียนฟิล์มค่ะ แต่พอเรียนแล้วก็ไม่ชอบค่ะ ก็เลยดีใจที่ได้เป็นนักร้องในวันนี้
อืม ของผม จริงๆ เมื่อก่อนอยากเป็นสถาปนิก
อืม
เพราะว่าชอบชอบวาดรูปชอบออกแบบอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าดีแล้วที่ไม่ได้เลือกคณะสถาปัตย์ ไม่งั้นคงไม่มีวันนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนนี้น่าจะนั่งตัดโมเดลอยู่
<laughs>
เปลี่ยนนักร้องได้ไหม พูดเล่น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 อ๋อ
เขาบอกให้เปลี่ยนตัวเอง
ในตัวเองใช่ไหมครับ
เปลี่ยนความเป็นคนชอบกินมากเกินไปของตัวเองแล้วนะคะ กินเยอะเกินไปค่ะ
อืม
หมอบอกว่าเลิกกินหมูกระทะได้แล้วอย่างนี้ <laughs> มีมีอยู่เดือนหนึ่งเมื่อปีที่แล้วที่เราแบบว่าพร้อมใจกันไปตรวจสุขภาพค่ะ
อืม
ก่อนที่จะไปตรวจสุขภาพภายในเดือนนั้นเราพากันไปฉลองด้วยการกินหมูกระทะประมาณ
สี่ห้ารอบอืม
ห้าหกมื้อ <laughs> ต่อเดือน <laughs> แล้วก็ไปตรวจพร้อมกันแล้วก็ Serious Bacon ซีเรียสจริงๆ เพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงค่ะ
อืม อืมอายุเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> อายุอายุยี่สิบห้าค่ะคอเลสเตอรอลสูงค่ะ แล้วก็หมอบอกว่ากินหมูกระทะเยอะใช่ไหมเราอะงี้
อืม อืม
<laughs> ก็เลยต้องงดเลย
อืมอยากอยากขยันขึ้นเลย
<laughs> อืม
ขี้เกียจเป็นไง เป็นมาตั้งนานแล้วครับ
<laughs>
และเชื่อว่าหลายคนก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับว่า
อืม อืม
อยากทำงานนะครับแต่ว่าไม่มีแรงทำอะไรอย่างเงี้ยอยากนอนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าขยันขึ้นน่าจะมีสักร้อยเพลงนะครับตอนนี้
โอ้โห แต่งไม่ทันนะ
<laughs> แต่งไม่ทันละอืม จริงๆก็ ผมว่าขั้นแรกก็คือ เป็นวงที่มีเพลงที่คน ยังจำได้ในวันที่เราไม่ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยครับสมมติ
อืม
ทุกวันนี้เรายังบางเพลงที่มันมาจากสมมติห้าสิบปีที่แล้วแต่ว่าเรายังทุกคนยังร้องได้ในวันนี้อะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็เยี่ยมเลยครับ แต่ว่า
เป็นจุดสูงสุด
ก็สูงอยู่นะ
มี มีเพลงที่เป็นตำนานเนี่ย
โอ้โห ที่เป็นตำนาน อะไรอย่างนั้น
แบบ เออเรียกว่ามันจริงๆมันคือการที่แบบว่า มีคนชอบฟังเพลงของเราแบบมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนทำเพลงออกไปแล้วไม่ได้ไม่ได้มีคนฟังแค่กลุ่มเล็กๆแล้วกลายเป็นแบบว่าคนฟังเป็นวงกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้อีกหน่อยเพื่อจะไม่ต้องคอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที่เธอทำฉันแสนดีเธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง ชัดชัดชัดดีดา ชัดชัดชัดดีดาดา ชัดชัดชัดดีดา ดาดีดา
จริงๆ คือเพลงเพื่อนดีเด่น เค้กเริ่มแต่งขึ้นมาก่อนค่ะ ก็คือแต่งจากเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งที่จริงๆมันนานมาแล้วค่ะ แล้วก็เพื่อนเคยเล่าให้ฟังแล้วเค้กก็เก็บไอเดียนี้ไว้ แล้วก็จริงๆเพลงนี้ก็แต่งขึ้นมานานแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่งเพิ่งได้ฤกษ์หยิบขึ้นมา
อืม อืม
เป็นเพลงแรกที่จะปล่อยในปีนี้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าเพื่อนได้ฟังเพลงก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องราวของตัวเอง
อืม
<laughs> ทั้งหมด จริงๆปกติก็จะมีเพลงที่แบบแต่งค้างไว้หรือตอนแรกตอนแรกมันก็ยังแต่งไม่สมบูรณ์ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเรารอให้จบอัลบั้มเคลียร์จบอัลบั้มที่แล้วแล้วก็พอได้เริ่มมาทำวางแผนของปีนี้ของอัลบั้มใหม่ก็เลยแบบว่าคิดว่าเพลงนี้เหมาะที่จะเป็นเพลงแรกที่จะปล่อยออกมาค่ะ
อืม อืม จริงก็พวกเรื่องใหม่ๆอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นเรื่องของ แนวเพลงการทำดนตรีอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างมีความที่ดูสนุกขึ้น
อืม
สดใสขึ้นอะไรเงี้ยครับเพลงถ้าอย่างอัลบั้มก่อนๆก่อนๆเหมือนเยอะ
มีมีอัลบั้มเดียว
อัลบั้มที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีความ เหนื่อยกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
<laughs> อืม
ฟังชิลๆกว่านี้อันนี้ก็จะมีความแบบสนุกขึ้น
ชิวๆเออ
สดใสขึ้น เนื้อเพลงก็จะไม่ได้เติบโตขึ้นมาก แต่ว่าอาจจะมีการร้องที่ต่างออกไปอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
เรียกว่าก็มีการนำเสนอที่ที่ดูโตขึ้นนิดนึง นิดนึง
<laughs>
เหมือนจากตอนที่ทำเพลงแรกๆก็ยังต้องแบบว่าคอยเหมือนต้องขอคำแนะนำคนเยอะมากๆค่ะเพื่อที่จะแบบว่าทำให้เกิดเพลงหนึ่งขึ้นมาเพราะว่า
อืม
มันก็เหมือนตั้งแต่เพลงแรกพี่พี่ตัดแว่นให้หน่อยอย่างเงี้ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่เราแต่งเราก็ยังหาตัวตนของตัวเองไม่ค่อยเจออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาทำอัลบั้มนี้มันก็เริ่มเหมือนเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นงานมันก็เดินง่ายขึ้นค่ะ
อืม ก็คือ ทุกสิบเพลงนะครับจะเปลี่ยนสีผมทุกสิบสีเลยไหม
ขอร้อง
ผมร่วงหมดหัวพอดี ก็ในอัลบั้มใหม่ๆนะใหม่ๆอีกแล้วใหม่
อัลบั้มใหม่
<laughs> ก็จะมีเพลงที่ เรียกว่าเป็นแนวเพลงใหม่ๆแล้วกันครับที่ อาจจะมีบางบาง sound ที่ยังเหมือนเดิมอาจจะสไตล์การพูดคล้ายๆเดิมเลยครับแต่ว่าในแนวดนตรีมันอาจจะ มีความใหม่ขึ้น เติบโตขึ้นดู จริง
สีสีฉูดฉาดขึ้นกว่า
อ่าสนุกขึ้นใช้คำนี้สนุกขึ้นแน่นอน
อืม
ก็คือมันเริ่มมาจาก พี่ผู้กำกับชื่อพี่ก๋วยเตี๋ยวครับ
ใช่
ก็คือเขาก็คือให้เพลง กับฝั่งทีม เอ็ม วี ไป
อืม
แล้วก็ให้เขาไปเป็นคนคิด story มาให้เราเลย
ใช่
แล้วก็ จริงๆอันนี้เป็นอันที่เขาอยากทำที่สุดเลยตั้งแต่แรก
อืม
เขาบอกว่าฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่า ได้ไว้แบบ อะไรโรงเรียนญี่ปุ่นนะ
คือพี่เหมือนถ้าถ้าจำได้จากที่พี่เตี๋ยวเขียนอธิบายไว้ในในโพสต์ที่พูดถึง
อืม
เอ็ม วี นี้เขาก็น่าจะบอกมาว่าเขากำลังอิน <laughs> กับกับความการ์ตูนญี่ปุ่นนี้อยู่พอดีแล้วก็แบบประจวบเหมาะกับฟังเพลงนี้แล้วได้ยินคำว่า
อืม บอกกันทำไม
บอกกันทำไมแบบประโยคแรกแล้วเขารู้สึกว่ามันต้องเป็นการตะโกนของชายหนุ่มคนนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ก็เลยแบบเกิดเป็นเกิดเป็นเรื่องราว นักเรียนญี่ปุ่นที่มาฟันดาบกันขึ้นค่ะ
อืม
ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอก ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบายฉันได้ยินมันเพียงแค่เรื่องเดียวว่าไม่รักกัน แล้วฉันต้องทำอย่างไร ในเมื่อกี่เหตุผลที่เธอเอ่ย มันยิ่งตอกยิ่งย้ำว่าเราคงไม่เหมือนเคยเธอรักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่นไม่ต้องพูดเลย เหตุผลที่ยังไม่ฉันยิ่งเสียใจ ฉันไม่ได้อยาก ฟัง
อืม
เคยมีชื่อวงว่า น้ำปลาพริกพริกน้ำปลาอะไรเงี้ย
พริกน้ำปลา อืม เมืองขนมหวาน
เออมาก่อนค่ะ
อืม
โอ้ตั้งชื่อมั่วซั่วตอนนั้น
ก็คือมันเอาคำมารวมกันมั่วๆนะครับช่วงนั้นแบบ
ชื่อหลายชื่อมากแบบว่า Dying Wagyu อะไรก็เป็นหนึ่งในชื่อ
<laughs> ใช่
<laughs> นอนค่ะ เราก็พักผ่อน
ออกไปทำอะไรใหม่ๆนะครับ
อืม
หาแรงบันดาลใจอื่นๆสมมติเขียนเพลงไม่ออกเราก็อาจจะ
ใช่
หาหนังดูฟังเพลงอะไรครับหาไอเดียใหม่ๆคุยกับเพื่อนถ่ายทวิตเตอร์อะไรเงี้ยให้มันแบบ เจออะไรน่าสนใจอะไรเงี้ยพยายาม ออกจาก สภาวะตรงนั้นคิดไม่ออกอย่าเพิ่งฝืนเลยครับ
ใช่
ไปทำอย่างอื่นก่อน ใช่ ว่าเค้กตัวเล็กนะ ไม่จริงๆไม่หมายถึงว่าคิดว่าไม่ได้สูงขนาดนี้
อ๋อ
ไม่คนนะเมื่อก่อนดูใน
เออ
YouTube หรือว่าดูในคลิปอะไรเงี้ยครับชอบคิดว่า พี่เค้กแบบร้อยหกสิบอะไรงี้ร้อยหกร้อยหกสิบต้นๆอะไรงี้แต่ว่า
คน คิดว่าเค้กตัวเล็กเออ เค้กสูงร้อยเจ็ดสิบแล้วทุกคนมาเจอตัวจริงก็พี่เค้กสูงมากอย่างนี้
อืม
เรื่องเข้าแต่จริงๆเรื่องเข้าใจผิดมากที่สุดคือชื่อวงเพราะว่า
อ๋อ
ส่วนมากบางคนก็จะเรียกว่า
ซีเรียลเบคอน
ซีซีเรียลเบคอน <laughs> แล้วก็
มีซีเรียลบาบูนนะ
ซีซีเรียสบาบูนมีอะไรอีกเลยโอ้ยเยอะมากเลย
ซีเรียลเบเกิล
เออ
มีเยอะ
ซีเรียสแซลมอนอะไรไม่รู้เต็มเลยค่ะ
อะไร
อย่าพูดออกมานะ
เค้กเป็น เป็นลีดสมัยมัธยมครับ ไม่ผมเคยเห็นรูปแต่ว่า
No.
ทุกคนน่าจะหาไม่เจอแล้วตอนนี้แต่ว่าถ้า ถ้าทุกคนไปเผลอเจอเขาก็อย่าตกใจ แล้วก็สไตล์การถ่ายรูปเมื่อก่อนของเขาจะแบบ อืม
หายเลย
อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ครับ
ลงรูปตัวเองแล้วก็เอาแบบสติกเกอร์มาแปะแบบว่าเขียนว่าสวยที่สุดในโลกของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็ลงอะไรเงี้ยแบบแล้วก็ชอบทำท่าแปลกๆเมื่อก่อนเขาฮิตท่าอะไรชูก้าอายอะไรสักอย่าง
อืม อ่าแต่มันเป็นเรื่องปกติไง
ก็ทำ
กลับไปดูตัวเองเมื่อก่อนก็จะรู้สึกว่าทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ปกติมันต้องอย่างเงี้ยที่แบบอย่างเงี้ยทำท่านี้เออ
อืม
แล้วก็พยายามมากถ่ายเป็นสิบกว่าเทค
ผมไม่มีเลยครับ
เหรอ
แต่ไม่รู้หรอก
มันไม่ค่อยไม่ค่อยมีเรื่องเบียวๆให้แฉอะเออคิดไม่ออกอะของเธอคิดไม่ออก
อืม อืม จริงๆมันเป็นเรื่องของแบบ การใช้คำพูดมากกว่านะ
อืม
ภาษาที่ใช้อะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้ากลับไปดูแบบเมื่อก่อนที่เคยแบบโพสต์ในเฟซหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็น
อ๋อ
ถ้าถ้าในทุกวันนี้เราคงไม่พิมพ์อย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่แบบหยาบคายเลยนะมันแค่แบบพิมพ์แล้วมันตลกอ่ะ
คำคมอะไรอย่างเงี้ย
มัน
มีปะ
จั๊กจี้ขนลุกอะไร
มันมันจริงๆคือไม่ได้แบบว่าตั้งใจคิดด้วยไม่ได้มีความครีเอทีฟหรืออะไร
อืม
<laughs> แค่แบบว่าไปถ่าย cover ด้วยกันครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเราไม่ถนัดร้องเพลงโดยไม่ได้ถือไมค์ไม่รู้ว่าจะทำมือยังไงก็เลย
อืม อืม
จะเอาขวดน้ำมาถือแล้วก็ไม่สวยอะก็เลยแบบไปซื้อขนมมา
อืม อืม
ที่มันดูแบบว่าคล้ายๆไมค์ที่สุดนะอันนี้ละกันแล้วก็ถือร้องเพลงแล้วคนก็กลายว่าคนจำว่าแบบว่าเฮ้ยเป็นภาพจำของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ
อืม
คือมีชื่อที่เคยเคยพยายามตั้งกับแฟนคลับแล้วว่า
คิดเล่นๆชื่อไขมัน
ว่า ไม่ใช่หมายถึงว่าจะบอกว่าชื่อปัจจุบัน
อ้าว อ๋อชื่อปัจจุบัน
ที่มีตอนนี้คือชื่อออมเล็ตแต่ว่าที่แฟนคลับตั้งแล้วก็แบบเขาโหวตกันว่าชื่อนี้ชนะแต่ว่ามันมีชื่อที่เราเคยคิดไว้
อืม ก็คือชื่อไขมันเพราะเบคอนมันก็คือต้องคู่กับ ไขมันเนาะ
แต่มันดูแบบ
แต่ว่ามันจะ อาจจะทุกคนไม่ได้อยากเป็นไขมันอะไรเงี้ย
มันมัน มันดูมันมาก
<laughs> ดูแบบ
แบบว่าพวกเราคือไขมันอะไรเงี้ย
เออมันจะ
ลองลองก็ได้ลองแบบพูดขอบคุณแฟนคลับ
อืม
ที่ชื่อไข่มัน
<laughs> น่าจะ
ขอบคุณไขมันของเราทุกคน
อืม มันก็จะมันก็จะแปลกไปหน่อยนะ
<laughs> แปลกๆอ่ะเออ
อืม
จะไม่ได้ ก็ดีแล้วค่ะที่เปลี่ยน
ใช่ครับ อืม นะครับ วันนี้ผมได้ออกทีวีแล้วนะครับ
<laughs> ออกทีวีอะ
<laughs> คุณเล่นคุณเล่น
จบแล้วเหรอนี่คือสิ่งที่จะบอกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า ฝากถึงแฟนๆชาวไขมันทุกคนเลยนะครับ
ออมเล็ตเถอะ
อ๋อ ก็คือ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ ติดตามแล้วก็สนับสนุน พวกเรามาโดยตลอดนะครับ ดีใจมากๆที่ทุกคนชื่นชอบเพลงของพวกเรานะครับอาจจะไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยชอบเพลงก็พอ ก็เดี๋ยวจะมีเพลงมาให้ฟังอีกเยอะๆมาก จะมีงานให้ทุกคนไปดูอีกเยอะเลยนะครับก็ เตรียมตัวรับความสนุกได้เลยนะฮะนี่
อืม ฝากถึงทุกคนนะคะ ขอให้ มีความสุขในทุกวันนะคะ ดูแลสุขภาพ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองด้วยนะคะ
อืม
บอกกันทำไม
ชาบู
หม่าล่าภายในสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมเข้าร้านหม่าล่าไปประมาณหกเจ็ดรอบแล้ว
โอ้กระเพาะพรุนหมดแล้ว
ใช่กินกินจนกินอยู่ร้านเดียวนะกินจนเขาจำได้ทุกทุกทุกวันที่ไปครับแบบ
จริงเออ
วันนี้มาอีกแล้วเหรอวันนี้มาสองคนเหรอทำไมวันนี้อีกคนไม่มาด้วยล่ะโอ้โห
เออ เออ
กินจน
กินบ่อยมาก
หลายอยู่ ทะเล
ทะเลสมุยค่ะ
ชอบไปทะเลครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ชอบเล่นน้ำนะชอบดูทะเลเฉยๆรู้สึกว่าดูทะเลแล้วมันภูเขาก็ชอบนะครับแต่ว่าทะเลมันสดชื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ อืมเหมือนกันไม่ชอบเล่นน้ำแต่ว่า ชอบมองวิว
อื้อหือ
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ดู YouTube ครับ
ดูซีรีส์อะไรอย่างงี้
ดู ผมดูคลิปดูทุกอย่างครับใน YouTube ผมจะ
เออโอ้โห
เป็นความหลากหลายมากผม
ใช่
ดูเกมดูรถฟังเพลงดูสารคดี
เออ
ดูดูไปเรื่อยเลยดู
ไอดอล
ครอบครัวครับ
โอ้โห
ว่าเรื่องจริงก็คือมันพูดยากครับเพราะว่ารู้สึกว่า เรามองข้อดีของแต่ละคนแล้วเอามาใช้ ในแต่ละอย่างมากกว่าอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่เป็นคนไม่ได้มีไอดอลแบบว่าชัดเจนมากแต่ว่า
อืม
ก็คือชอบดูงานคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าคนนู้นเก่งอันนี้เก่งอันนู้นอะไรเงี้ยเราก็ชื่นชมค่ะ
อืม อืม ใช่
ยกให้เมืองแล้วกันหนึ่ง
ไม่ค่อยมีคนบอกว่าดีเลยฮะ
<laughs> มุกไร้สาระดีเด่น
<laughs> อืมถ้าเราคิดว่าตลกแต่คนอื่นไม่ตลกมันก็คงไม่ดีเนาะ
อืม
<laughs>
โมเมนต์ดีเด่น
ก็เป็น คอนเสิร์ตที่ผ่านมาแล้วกันครับ
เออการได้
ใช่ปลายปีที่แล้วครับช่วงเดือนพฤศจิเรามีคอนเสิร์ตเล็กๆที่ลีโดครับก็
ทำ ใช่ ใช่
เป็นน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ ประทับใจที่สุดจนถึงทุกวันนี้
ใช่ เอ่ม
เพื่อนสมัยมัธยม
เพื่อนสมัยมัธยมค่ะ มีสมญานามว่าแม่ชีค่ะ <laughs> แล้วเรียกเพื่อนว่าแม่ชีแล้วก็ เคย <laughs> เคยแบบว่าไปเรียกเพื่อนต่อหน้าคนอื่นแล้วคนก็งงว่าแบบคุยกับเพื่อนกันเองว่าแบบเดี๋ยวแม่ชีจะไปนะแม่ชีจะไปอะไรเงี้ยแล้วคนนอกก็แบบงงว่าแบบทำไมถึงมีคนในศาสนามาเกี่ยวข้องกับการนัดครั้งนี้ <laughs> อะไรอย่างนี้
ของผมนะครับ ต้องดูก่อนนะครับว่ามีเพื่อนไหม
มีมี
<laughs> อ๋อมี
อืม
ก็จริงๆไม่เชิงเป็นคนเดียวอะไรเงี้ยเป็นกลุ่มก้อนมากกว่า เพื่อนมหาลัยอะไรเงี้ยครับที่ช่วยกันพาผมขึ้นหลังนะครับแล้วก็ ส่งผมให้เรียนจบได้ ถ้าดูอยู่นะครับขอบคุณทุกคนมากจริงที่ พากันมาส่งถึงฝั่ง
ส่งถึงฝั่ง
<laughs> ส่งถึงฝั่ง เอ่อทุกวันนี้พยายามใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะครับ
อ้าวไม่ทำอะไรเพื่อวันพรุ่งนี้
<laughs> ไม่ทำอะไรเพิ่ม ก็ถ้าอยากต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ ถ้าอยากให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะครับ เพราะว่าจะไม่มีพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเราไม่ผ่านวันนี้ไปก่อนถูกไหม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับ เรายัง พูดแล้วงง
พยายามจะคมแต่ว่า
พยายามจะคม อืม
ก็เออคิดดีทำดีเป็นคนดีค่ะ <laughs> ได้ปะวะ
อืม ได้แหละ ครับก็ติดตามพวกเราได้นะครับที่ที่ไหนบ้าง
Instagram Facebook TikTok นะคะ Serious Bacon Band ค่ะ แล้วก็ YouTube Serious Bacon ค่ะ อะไรอีก Twitter Serious Bacon แบบ บี เอ็น สามตัวค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ใน ไลน์ นะครับ มี Open Chat ชื่อว่าพี่ๆตอบแชทให้หน่อยนะครับ สามารถไปหาทางเข้าได้ที่ Instagram ของพวกเรานะครับ
ใช่ มีตั้งไฮไลท์ไว้อยู่เป็นแบบ
ใช่
คิว อาร์ code
ซึ่งจะอัปเดตอะไรเรื่อยๆซึ่งภายในปีนี้นะครับ
มีอะไรอีก มีอะไรอีก พูดให้หมดอะ
ก็อันนี้มีเพลงแรกไปแล้ว ก็จะมีเพลงที่สอง เพลงที่สาม เพลงที่สี่ เพลงที่ห้า เพลงที่หกเพลงอ๋อ
เยอะไปอาจจะยังไม่ปล่อยภายในปีนี้
ก็จะมีเพลงอื่นๆตามมาทั้งปีแน่นอนครับ แล้วก็อาจจะมีงานใหญ่
แล้วก็จะมี
งานใหญ่
งานหนึ่ง
งาน งานหนึ่งที่ใหญ่กว่าที่เคยมีนะครับ เกิดขึ้น ก็ให้ติดตามรายละเอียด
ใช่ค่ะ
กันได้นะครับ อีกนาน อีกนาน แต่ว่าแต่ว่าในปีนี้
อีกนาน อืม
ครับ ใช่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้เรื่องไหมนี่
<laughs>